วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน Cd
Rainbow Friends
เย้ วันนี้เราจะมาเล่น Rainbow Friends กันนะ
เฮ้ย คุณลุง
คุณลุงเหรอ
ใช่เขาตัดรั้ว เขาตัดรั้วให้พวกเราเข้าไปอ่ะ ต
โอัเคได้เวลาเล่นแล้วนะครับ
วนี้เข้ามาแล้วครับ เราได้กล่องเหมือนกันเลยนะ
ใช่
นั่นไงนั่นไง เขาบอกว่า
เขาให้เก็บหลอดไฟ แอล อี ดี นะ เราก็ต้องมาเก็บกัน
หา S S O S
ใช่
ไฟส่องสว่าง S S O
อุ้ยอุ้ยเจอเจ้ากีนอยู่ตรงนี้นะครับ
S โอ้โหยังไม่ทันเลยเจอพอดีเลย
เก็บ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 
เจน่าจะมีเจ้าบูตัวหนึ่งนะ เจน่าจะมีเจ้าบูด้วย
อืม เดี๋ยวเจ๊เอาหลอดไฟ แอล อี ดี ไปเก็บก่อนนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้เจ๊
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค โอเค ใส่เข้าไปเลย อันนี้ Cd นะ
เจ๊เดี๋ยวเสียง
อันนี้ Cd นะ สวัสดี สวัสดี
<laughs>
เดี๋ยวมานะมา เดี๋ยวไปหา
เจ๊ดูดูดู
ไหนไหน <laughs>
เจ๊เมื่อกี้เห็น Cd ทำอะไรอ่ะ
เต้น
นอนขึ้นนอนขึ้น
อ่ะ อันนี้เราเจอ
ระวังบูนะเจ๊
อุ๊ย เพื่อนวิ่งหนีอะไรมา อ๋อ เจ้าบู เจ้าบู ใส่กล่อง ใส่กล่อง นี่
นี่ก็ใส่กล่องเหมือนกัน
เราเจอเจ้าบูเราต้องใส่กล่องนะคะ
เธอเห็นเพื่อนอะ
ตามเพื่อนไป เขาตามเพื่อนไป
เอา
เพื่อนตายเลย
เพื่อนเพื่อน
อุ้ย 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 เพื่อนตายอีกแล้ว โอ้โห
สองคนเลยอะ
อุ้ย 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 อุ้ย
มองเห็นใครอะ
เพื่อน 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 โอเค
ยังรอดไหม
เรารอดแล้ว รอดแล้ว ตอนนี้
มันเดินเร็วมากเลยอะ
ใช่แต่
นั่นไงเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอเค เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเจ๊จัดการตรงนี้เอง
เจ๊จะเอา เอ่อ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ไปใส่
เฮ้ยเจ๊มีสลิงด้วย
เออ เดี๋ยวเจ๊ว่าจะไปโหนสลิงกันเถอะ
หัวสลิงมันสีนี้น่าจะเจอเจ๊แน่ๆเจ๊มันเป็นรังอะ
อืม เจ๊ไปโหนสลิงก่อนดีกว่า
นี่ไงนี่ไง ดูสิจะเจอเจ๊ป่ะ
มา
ดูดูสิ เฮ้ยเจอด้วย เฮ้ยบูบู
ใส่กล่องก่อน จูน่าจะอยู่แถวนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงเท้าอยู่
ใช่ครับนี่ไงมันเดินไปตรงนู้นแล้ว
หรอ
มันเดินไปตรงพับเพิลอ่ะ
อืม
โอ้ มันเดินขึ้นมาแล้วมันเดินขึ้นมาแล้ว ถ้ามันเดินขึ้นมาแล้ว
โอ้โห เจ้ากีน อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเจ๊มันเดินทาง Cd มา เจ๊มันเดินทาง Cd มา
โอ้ยแล้วจะมีหลอดไฟ แอล อี ดี ตรงนั้นด้วย
เจ๊ระวัง เขาเดินมีเสียงไง ปี๊บปี๊บ ปี๊บ โอ้ ขึ้นโดนน่ะ เขาเอาเข้าปากเปล่า อะไร อะไรจะ
เจ้าบูมันเห็นเจ้เมื่อกี้
ทิ้งเหรอ
อุ้ยใช่ใช่ใช่ เจ๊จะไปเก็บอันอันหนึ่งนะครับ มันอยู่ เห็นใครอะ
บูบู
ไปทางนี้นะครับเราจะเอาหลอดไฟ แอล อี ดี มาเก็บ
เฮ้ย กีมันเดินทาง Cd มา
ใส่กล่องใส่กล่อง
กินมัน
อืม
ถ้ากินมองไม่เห็นน่ะเราต้องไม่ต้องใส่นะ เฮ้ยกีมันทำอะไรอยู่อะ
ลำไทเก็ต
ระวังเจ้ากีนะ เดี๋ยวเจ้ากีมันไปแล้วเจ้
ตอนนี้ระวังเจ้าบูเถอะเจ้าบูอยู่ข้างๆเจ้เลย
ไป
อุ้ย ไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ยกีมันเดินมาแล้วเจ้ มันหยุดแล้วอุ๊ยมันเดินมันเดินมันเดิน
เราหยิบ ลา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  ลาลา
ระวังนะเจ้จะกี้มันเดินมาแล้ว
โอ้
ไม่นะ
รอดไหมรอดไหมรอดรอดรอดใช่ไหม รอดโอเค
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
ยังไง
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เฮ้ยเจ๊มีคนเล่นเครื่องเล่นด้วย
วิเจจะเอาอีกสามอันมาเก็บแล้วมันก็จะเหลืออัน อันสุดท้ายนี้เหลืออันสุดท้ายแล้ว
เดียว เจ๊กีมันจะเดินมาทางนู้นแน่ๆเลย ดูสิ เดี๋ยวเดินเดิน
อุ้ยมีเพื่อนมาเก็บแล้ว
เย้ เขาบอกว่า
เราจะมาเก็บถังแก๊ส
เขาบอกว่าให้หาระเบิด
มันเป็นถังแก๊สนะ Cd ไม่ใช่ระเบิดนะ
เหมือนคนปล่อยระเบิดอะ
ใช่ อู้เจ้าบูเจ้าบู
อะไร
เจ้าบูเจ้าบูเจ้าบู อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตกใจหมดเลย มันมีเสียงร้องด้วยเนาะ
เจ๊
หืม
เมื่อกี้เสียงเจ้าเดนเล่ามา
นี่ไง เสียงเสียงเจ้าเยลโล่จริงด้วยดูย นี่มันเป็นเจ้า yellow นะเนี่ยมันเหมือนเป็นนกก็อดซิลล่าอะไรสักอย่างเลยนะ
เหมือนมันเป็น
ตดปะ
ไม่ได้ตด
ชุบอืม ตอนนี้เราได้ห้าอันแล้ว
เรา มันเป็นแพรคอตเตอร์อะมันคือไดโนเสาร์
อืมเพื่อนใส่
ตัวอะไรไดโนเสาร์
ตอนนี้เป็นหกอัน
กันหันลม สีฟ้า
เราจะโหนสลิงไปเก็บนะครับ ชวบ ตอนนี้น่าจะเหลืออีกไม่กี่อันแล้วนะคิดว่าตอนนี้มันมีประมาณเก้าอันละ
ลาซีเดีย เจ๊ระวังสีฟ้านะ
อืม เสียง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 
เสียงสีฟ้าใช่เปล่า
จะใช่นะ เขาอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนู้น สีฟ้าน่ะ
เขาเข้าไปในถ้ำของออเรนจ์นะครับ
ความไวต้องสีส้ม เจ๊
เจ้ากินมาลำไทเก๊กอยู่ตรงนี้
เจ๊
หืม
ถ้าความปลอดภัยต้องสีส้ม
อืม อุ้ย เจ้าเยลโล่มันบินแล้วก็จับ เพื่อน
เจ๊ความเร็วต้องสีส้ม
ครับ
เพื่อนตายอ่ะ เฮ้ยเจ๊ระวัง ระวัง อุ้ย
ตอนนี้เหลืออีกสามอันน่ะ
เจ๊ ขางมันไปเอาวันเนี้ย เจ้าเยลโล่ไปเดินไปไหนวะ
ตรงนู้นแล้ว อุ๊ยตอนนี้เหลืออีกสองอันเอง
โหอะไร อะไร
เจ้าบูเจ้าบูเจ้าบู
เฮ้ย มันเดิน มันเดินมาทาง Cd หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไปที่โกคาร์ดอะ
งานโกคาร์ท งานอะ
เขาอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย
เขาอยู่ข้างล่าง
ยังไม่ได้ทำข้อสอบไปข้อหนึ่งเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปทำให้
ทำตกไป เข้าอีกแล้ว
พับเพิลอยู่ไหนอะ พับเพิลอยู่ไหนอะเจ๊
เขาตามเจ้มาอยู่ ไม่มีไม่มี
มองเห็นใคร
เจ้แหละ
อันไงเจ้าบู มีกี่ตัวเจ๊
หนึ่งตัว
มันไม่มีตัวหนึ่งเหรอ
อืม
มันเป็นเจ้าตัวนี้ใช่ตุ๊กตาไหมอะ น้ำลายไหลย้อยเลย
น้ำลายไหลย้อย
เขาไปทางเดิมเปล่า เจ๊
หืม
ขัดแค่อันเดียว
อู้ไม่ไม่เกือบเกือบเกือบไปแล้ว
รอดไหม
รอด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 
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้เจ้อะไร
ที่อะไร
ให้เจ้หายไป แล้วก็จะไม่มี
อืม
Cd ด้วย
อุ้ย เขาบอกว่า
หลอดไฟไม่มีซีดีนะ
แก๊สมันอยู่ใน laser tag นะนี่ไง
ขาดแค่อันเดียว อันเดียว อันเดียว น่าจะขาดแค่อันเดียวนะ
อืม
ขาดแค่หนึ่งอัน
อุ้ยอุ้ย นี่มัน
อะไร
เจ้า yellow นี่นะ
มันตัวอะไรในโนเสาร์สี
อุ้ยอุ้ยเจ้า green
เมื่อกี้ใส่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องใส่
ถ้าเขาเดินมาใกล้เราต้องใส่นะ
อุ้ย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 
มันตามใครอ่ะ มันเจ๊เมื่อกี้เห็นเขาตามใครอ่ะ
อืม
มันตามเจ้ากินไปเหรอ
ใช่
กินเขาตาบอด ที่กินเขาตาบอดใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เราอยากเข้าไปใกล้ เขาตัวซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเขาเดินมาทางพยาบาล Cd อ่ะ บูน่าจะเข้าไม่ได้แล้วแหละ
อืมอุ้ยเพื่อนเอามาใส่แล้ว
เย้ เพื่อนยังเยอะอยู่เปล่า
เจาะ เจาะคุณลุง ตอนนี้คุณลุงอยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
ทำไง
จะช่วยคุณลุงยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า yellow
นี่ Cd ได้แล้วหนึ่งเมื่อกี้ สีชมพูอ่ะ
โอ้ อุ๊ยเจ๊เจอละสีสีม่วง สองอันเลยอ่ะ ให้เพื่อนมาเก็บด้วยกัน
ฮะเขาต้องเทียอันดี
อืม อืม เราต้องหาเจ้าลูกกี้เนี่ย
สิบอัน
สิบอัน ตอนนี้เรามีสี่อันแล้ว
ตอนนี้เสียง
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเจ้า yellow ใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยเขาอยู่ตรง purple อ่ะ
เอ้ยนี่ไงสีฟ้า
แต่เขากิ้งไปตรง purple แล้ว แต่ว่าเจ๊จะเอาสีเหลืองแล้วกัน นี่นี่นี่ก่อนนะ มันมันเก็บไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบู
เราจะ
อย่านะ อย่าล่วงลงไปนะ
รอก่อนรอก่อน
โอ้
ที่ใครจะกล่องให้
Cd
ใครช่วย โอเค เจ๊ถ้าถ้าเจ้ากินมาต้องหลบในตู้เหรอ
ไม่ใช่ แต่เจ๊แค่อยากหลบในตู้ โอ้ย ตอนนี้เรามีลูกกี้หกอัน
เจ๊ครับ ถ้าเจ้ากินเดินมาใกล้เราต้องต้องใส่กล่องใช่ไหม
หืม ใช่
ถ้ากินอยู่ไกลๆไม่เราไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่
แต่กินมันทำอะไรอยู่อะ งามอยู่อะ
อืม ลำไทยกิ๊ก เพื่อนเอามาเก็บเลย ตอนนี้น่าจะมีประมาณเจ็ดอันแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนเอามาเก็บแล้ว
เจ๊ เจ๊
เขาไปทาง
ระวัง กีมันเดิน
โอ้โห
เจอเปล่า เจอป่ะ
เจอเจอเจ้ากินอยู่ตรงนี้
เจ้าซิมันเสียงอะไรอ่ะ
เจ้าเยลโล่ อุ๊ย เจ้าบูมันอยู่ตรงนี้นะ
เจ๊เมื่อกี้ อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
เขาเดินลงไปแล้วแหละ
เจ๊ เจะเย็นเรากับบูมามองเห็นกี่ตัว
สองตัวเลยเมื่อกี้
เจ๊เจอสีฟ้าเปล่า เจ๊เจอสีฟ้าเปล่าเมื่อกี้
ซึบอ่า อืม
ตอนนี้ขาดอีกสองอัน
อืม เดี๋ยวหาก่อนนะ
จึงไม่ต้องตามนะ หาแป้งเสร็จแล้วก็ แล้วก็เล่น เจ๊ความไวต้องสีส้ม
อืม อืม
เฮ้ย เย็นโล่ เดินเดินทางเจ๊ไป เดินทางเจ๊ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนเอามาละ เพื่อนเอามาละ อุ้ย อุ้ย เพื่อน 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 บุ้ย โชคดี อุ้ย
บูบู บูมันโดนลงไปข้างล่างเปล่าเนี่ย
เจอ
มันลงมาเปล่า
บูมันลงมา
ข้างล่างเหรอ เฮ้ยเจ๊อยู่ตรงนั้น เธอ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เจ้าเจ้า yellow โอ้
เจอว่ามันเดินทาง ทางพับอะไร
พ่อ
แต่มันหยุดไหม เกือบโดนใคร เพื่อนเกือบโดนเปล่า
อืม อันนี้เพื่อนน่าจะเอาไปเก็บ อ๋อมันอยู่
แต่ถ้าเดินอันเนี้ยมันช้าเปล่า
มันตอนนี้มันอยู่ในปราสาทนะ
ปราสาทไม่มี
นี่ไง เจ้าลูกี้มันอยู่ในปราสาทของเจ้าบูอ่ะ
อันนี้ อันนี้บ้านปราสาท
นี่ โอ้โหได้ได้ยินเสียง yellow เยเย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
yellow
อย่า อย่าเอาจากกล่องนะเจ้ มันจะเดินไปทางไหน
เขาเขาเขาไปทาง ทางนี้ ทางนี้
เจ้ เสียงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ บูบู เสียงอะไรอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
สีอะไรนะ
ชมพู
ที่เอาไปใส่
Yes อ่ะคุณลุงลองมาเองได้แล้ว อุ้ย มา อุ้ย ให้เก็บถุงแป้งนะ
ให้ใครได้เบล
มันเป็นแป้งหรือเป็นน้ำตาล เออเออเออโอ้ไม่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 
เจ๊
ไม่เป็นไร เรายังมีทางรอดนะครับ เดี๋ยวก่อน
น้องก็ต้องรอด รอดทางไหนนะ ทางนี้ทางนี้เจ๊
เอ๊ะ
กระโดดนะ
อุ้ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ เจ๊กระโดดไม่ทัน
เราไปเล่นด่านหนึ่งกันไหม
เออสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ขอ
เราไปเราไปกดติดตามด่านหนึ่งดีกว่า
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย